โป๊ะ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 
นี่มาตัด ไม้
ตัดไม้ไผ่ เพื่อสร้างเบ็ด
ตัดไม้แปลงคันเบ็ด ฟันสูงเทสูงว่ะคน
อืมฟันต่ำ
อย่าเข้าใกล้นะ
ตัดไม้แปลงคันเบ็ดไม่นอซุ่มนอหลังบานนี่นี่ เขื่อวันกะ ดึงจนสุดเลยมันขายมันเดี๋ยวว่าล่นอยู่หั่นแหละคน
ดึงมาได้มันค่ำ
ลองมึงดูกันซอยลุงคนดึงไหม ระวังทางสกิปปุ่มมันน่ะไม่แล่มบ่แล่มน่ะส้นมันน่ะคน
มันไม่ได้เจ็บมันนี่มันได้เจ็บหรอกต้องไกล มันไม่อยากไปใช่
นั่น
โอ๊ย
นั่น นั่น ต้นได้หักบ่ห
แอะ
กันเยียบพานะเยียบพานะหาน
พามา
เบ็ดจะมีเหรอซื้อมาไว้เหรอ
ยัง
อ๋อเล่าคันมันไว้ก่อนเนาะ
ก็จะซื้อกิน
ไม่ใช่คันเบ็ดจุ่มนะกันคันเบ็ดนอกนะ จะไป
ฮะ เอาแบบไหนอะ
จะไปแปลงหน้าบ้านแปลงนี่
เอาขนาดไหนอะ
เออ
ขนาดซอกหนึ่งเอาแซ่ไว้แล้วมืออื่นเอาไปย่ามมันนะ
โอ้
เนี่ย
ดูชีวิตของแมลง
เอาละ
ใช่แล้ว แมงมุม
เดี๋ยวไปล่าง
แมงมุมกินแมงไหม
แมงวัน แมงมุมอย่าง
ไอ้กันยักใดก็ไปเล่าเองไปซอยลุงคน
เออไปไปใส่
เมื่อเช้าโดนเศษ
แล้วมันหยับเข้าห่มอ่ะพี่นี่หนึ่ง
แก้ว เมื่อเช้าโดนเศษแก้วปักหูเคย
มันหกแล้วนี่เนาะ นั่งบ้านไป
ท่านหนาบนเกียง
โอ้โห
กันเอาตังมา เอาสิ
ร้อยหนึ่ง
ยายมงเอาไปล่างบ้านว่ะ ไอ้กันยกตังมือลุงกัน
หน่อยนะ
ล้านปิดเทอมเห็นยังกับเฝ้าอยู่นี่นะ จะไปจอมเบ็ดน้ำลุงเพิ่น
เป็นนอน
เอาคมมากเลยจ้ะ
กันก็ไปจุ่มเบ็ดนำลุงคน
เอาละ
จุ่มเม็ดวันที่เท่าไหร่
นอกเบ็ด นี่เบ็ดนอก
ไกลเอาไกลเอาไกลเอาไกล
นอกเป็ดแปลว่าอย่าง
ถามลุงคนเพิ่นเยอะ
โอ้โหเลย ต้องไปเบิ่งเอา จะเล่าขัน
ทำไมมาดูวิธีทำก่อนนะ
เป็นแล้ว
ทำเม็ดฝรั่งไม้ไผ่
โอ้โห
ก็ก็ทำเป็นทั้ง
ครับ
ตั้งนานแล้ว อี เป็นก็
มา เราขันเบ็ด <coughs> ของเบ็ดนอกว่าเบ็ดกล้องนี่แหละ
อ๋อเม็ดกอง เออแล้วพวกมันขับรถนี่เด้งดึงเด้งดึงไส้เดือน เอ๊ะเอ๊ะ อืออือ
เฮ็ดสีไว้ก่อนเราค่อยแต่งให้มันอ่อน
อ๋อมีที่มัด
ก็แต่งมันอันนั้นเออมีที่มัดหั่น
มัด
ที่มัดแบบนี้ ถ่ายข้างบนในกระที่มัด
แต่ก็ คนก็ว่าเดี๋ยว บ่ได้มัดบ่ได้เกาะเบ็ดเฮ็ดบ่เกาะเบ็ดตึงแม่น
บ่แล้วเทื่อบ่แล้วเทื่อ เล่าก่อนเล่าสิอันแล้วก็บ่ต้องค่อยเบิ่งวิธี แต่งแล้วก็มัดเบ็ด อันนี้มาตัดไม้แล้วมาเฮ็ดให้เบิ่งก่อน
อ๋อแต่ง
นี่
ทำไมไม่เอาดอกไม้ลายมาใส่ม้วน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 ใส่ ปลาจะได้บ่เห็น
นี่อันนั้นบ่มีเนาะพลาสเตอร์เนาะพันมือ ปาดมือนี่
เอาพลาสติกมาม้วนม้วนข้างล่างค่ะ แล้วก็เอาหนังยางมัดแล้วก็แค่นี้ก็เสร็จ
เราก็จะเอาเบ็ดมัดนี่แล้วก็เอากองสี เวลากินปลากินก็จะต้องแดงต้องแดงสี เดี๋ยวเล่าพิธีการไปก่อน
ถ้ายกมาเดี๋ยวเม็ดจะหัก ยกมาเอีย ตับ
กันก็ไป ต้องตื่นแต่เช้านะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องไปยามแต่เช้าก็
เราบ่พออีกาเดี๋ยวปลาครบทีเดียวเบ็ดหัก
อืม
ดูไม่พาไปหั่น
สีลาจีสำเร็จแล้วเนี่ยนะ
ก็ว่า
สีละเนาะเบ็ดมัดปลากินก็เป็นแบบนี้
ถ้าปลาตัวใหญ่มากินล่ะ
ในคันเบ็ด
ตัวใหญ่ขนาดนี้มากินยกไม่ไหว
มันจะมีตูดนี่หน่อยหนึ่งน่ะ
มีตูดนี่ ไปที่มัดเบ็ด
มีบอลมัด ปลายมาเห็ดอ่อนนิดหนึ่ง
เพราะว่าเขาจะเล่ามันดีปาดมือเวลาปักขี้เปื้อนมือ
<laughs> แต่วันที่ปักล่ะ
ที่ปักอะส้นมันน่ะ
ก็เราขึ้นมาแหลมๆแล้วก็ปักไว้
เดี๋ยวประวันไป
ยาจับ
โล
เกี่ยวเกี่ยวขาด
ผ้าติดแพร่มาให้ลุงคน
อืมเห็นไหม
มือใส่มือ
นี่ก็แล่นปลายปะเนี่ยเพื่อให้มันอัน
ไม่ต้องก็ได้
ปักขี้ดินเข้า เราเล่าแล้วก็ไปลนไฟนิดนึง
โดนไฟให้มันแข็งๆมันก็
เนี่ย
ตอนแล้วไม่ใช่เป็นแบบนี้ตอนแล้วเป็น เบ็ดใหญ่กว่านี้อีก ยาวกว่านี้อีกนะประวันครับ
ครับ
ข้างบนอ่ะมันมันจะใหญ่ๆๆตกไป ก็ถือว่าได้อยู่น่ะ
เอาละสำเร็จเป็นหนึ่งอัน นี่นะ เราไปเสียบปลาสิก็เอาเบ็ดใช้เงี้ยวหั่น นี่ไม่ได้มัดเบ็ดเถื่อนมัดเบ็ดเราจะเฮ็ดให้เบิ่ง
แล้วไปอันหนึ่ง
ยัง ยังยัง
แล้วแล้วดู
มันจะคูดดีๆก่อนสำหรับสิ เอาละเอาเฮ็ด ชั่วคราวไปได้อืมพอดีพอดี
นี่ตกไป
นี่ นะ
มันโตไป
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนี้เราเล่าแล้วแล้วเนาะ คันเบ็ดนะ
เราครบสิบห้า
อ่านี่ครับไปโตเฮ็ดโตล็อกเบ็ดเวลาเรา ไปซ้ำบ่มีอันบ่อนเกาะนี่ไม่เห็นแล้วเนาะเป็นไม้
เห็นหรอวะ
มัดตัวล็อกเพิ่น
คิดไว้แล้ว
น่ะบัง เอาเราลืมมัดจะได้
ปอรู้ด้วยเนอะ
ตกอย่างแก่หมด
หมด หมดดำ
เฮ็ดยากนิดนึงเพราะว่าบ่ค่อย
แมงวี
นั่นเฮ็ดมันเนาะ บ่ค่อยฮู้
ปอที่กระดูปอหนึ่งก็ยังตกเลย ตกทุกทุกทุกฤดูอะตอนเล็กอะตอนปหนึ่งอะ ตกตกตอนที่มีพี่วิวตอนปหนึ่งก็ตก นั่นก็ ดูสภาพไม่ไหวกะ
บ่แม่นก่อน
ตัดไปตั้งยี่
ถ้าเราบ่เฮ็ดตัวล็อกมันเวลาเราไปใส่เราย่างไปป่านี่มันจะ
สาม
เบ็ดจะเกาะหญ้าเกาะหยังนี่ลำบาก
ก็มันก็หลุด
อืม
ยี่คันมันใหม่ด้วยเสียดายเงิน
มัดยากนิดนึงมัดใส่เอ็น
มืดเนาะนี่
มือหรือว่ามือสั่นหรือเปล่า
มื่น
ก็ยังบอกออกสภาพติดมือ
เอ๊ะไข่แมลงสาบ
แสะแวะอย่างนั้น
เดี๋ยววะ <laughs> มาสร้าง เอาละ
ได้ละ
เอาปัดไม้นี่นี่เป็นหอยนิดหนึ่งมันจะได้ล็อกอยู่ แล้วก็พันเข้า
<laughs>
เอาโป๊ะ
เอาเขี้ยวคาบเอามัน
มันขึ้นน้อยก่อน
เขี้ยวขาดแล้วว่ามีเขี้ยวใส่เนอร์เอาเขี้ยวปลอมมาใส่เอา
แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้
พอแล้วละบ้าง
ยัง รอบหนึ่ง เนี่ยเบ็ดจะมาเกาะนี่ มุนมานี่นี่เบ็ดจะมา
เบ็ดไม่ถึงตะขอ
เวลามัดมาในนี้เนี่ยมันจะมาเกาะตัวนี้ตึงไว้ อ่าในอีสาธิตอันการมัดเบ็ด
ไม่ถึงตะขอ
เอาก่อนมันคม
หน่วยไล่ในป่ากินก็หักแล้ว
หนึ่งทีเดียวปลา
เนี่ยเฮ็ดฟ้าวไปยากงาม
ปลาลุดเลย
มา นี่วิธีการมัดเบ็ด
เอามัดยาวๆด้วยกันคน
ได้แหละ
ถ้าเกิดว่าไปตกที่น้ำลึกแล้ว แบบปลาตัวเล็กมันจะ
ถักบวงติดหมูห้อง
อาศัย
นี่ก็บ่ค่อยเป็นแหละบ่ค่อยหาปลามาสร้างแต่ก็หัดเอา
ต้องเอาเขี้ยวซอยนะ คุณว่ามัดเบ็ดก่อนเราค่อยมัดอันนี้บ่แม่น
คือกันเนี่ยเฮ็ดด่วนเฮ็ดอวดนะเฮ็ดโซ
คนขี้อวด
อืมเนี่ย ก็จะมาเป็นลักษณะนี้เนาะ เขาก็ประมาณได้เขาก็ตัดขนาดนี้
เลื่อมบ่ค่อยเห็น
เบ็ดมาหนึ่งลังเงียบแล้วก็
ระวังปักตีนนะกันเอ้ย
อัน
เราไอ้อย่างนี้
แตง คือมัดเกาะเบ็ดพี่ก้อนตึงค่อยไปมัดทางพุ่น
นั่น
คนก็หาอยู่หาปลาเฮิงได้ไปทีหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เพราะ บ่ค่อยม่านหาปลาบ่ม่าน
อืม มันสาว
หาเก่งแต่สาว
หมูฟอกเลยเกาะฟอกเลยเอาเลย มันก็จะเป็นแบบนี้
ไหนอะไหนอะไม่เห็นเลย
เรียบร้อย
อ๋ออันนั้น
ปะโถยาว <laughs> เปีย เป็นยังเป็นพันพี่เอา
ว่าแล้วเพิ่นมัดเบ็ดก่อนมัดพีมัดปลาย พอ ห้ามขึ้นพูดแล้วนะ มึงสั้นพูดเลยมึงเด้อ
เก่งแต่จีบสาว
นี่ นี่ก็จักเบียวนิดหนึ่งมันเสียศูนย์เนาะมันต้องดึงพี่ อ่าสำเร็จแล้วหนึ่งลัง ไอตัวเกาะพี่ที่เราแปลงไปเมื่อกี้ตัวล็อก ก็จะมาแนวนี้นี่
เดี๋ยวก็สายดีด
เล่ง
อ่า
กีตาร์เลย
กันอยู่ไม่ทันเห็นเมียคน
เตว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 
อ่า นี่แหละวิธีการมัดวันนี้เราจะไปสมตอนเราไปใส่เนาะหาเหยื่อหาอย่างก่อน ในการมัด โอเค
เดี๋ยวหนึ่งหลัง
ทำไมบอกเอาเหยื่อปลอม
เป็นห้องเบ็ดมันก็เบ็ดกล่อง
เบ็ดกล่องหรือเบ็ดนอกนั่นแหละ ใส่ตามนาใส่ตามน้ำห้วย
ไอ้กันไม่นำลุงคนบอกมึง
แดงพูดไป นะหนึ่งลัง
แล้ววันไหนตกเล่นๆหาสถานที่ตกเล่นๆกัน
ตกเล่นๆซะ
ไปยันตกน้ำมีเฝ้าเฝ้า ส่วนประวอนตกเล่นๆประวอนเห็นหอยเข้าตกหัน
สะริมบ้านลุงโลนี่ตรงนี้แต่คนเอาตะขอมาตก
เอาละหนึ่งลังเสร็จสำเร็จ นี่คือการโซ่
ตกน้ำห้วย
ม่าน
ห้วย
อันนี้จะเป็นลมแก๊สก่อนมันบดท่า คน
ทำเบ็ด แต่เอ็นเบิ่งแคบก็เห็น
น้อยเบอร์สามสิบ
นี่ก็คือเบ็ด นี่ก็ใส่เอ็นเฮ็ดใส่เอ็นเกาะ แล้วเกาะเบ็ด หรือว่าเขาอีปอกไม้นิดนึงมาเกาะไม้ก็ได้ เอากันจำไว้ได้แล้ว ล้านกันนั่งท่าลุงอยู่นี่กำลังได้ลังเดียว กุดเอาเหยื่อเอาไส้เดือนเสียบ
เอาเหยื่อปลอมก็ได้เหรอ
อืม เดี๋ยวจะลูกเทียบเทียบกินปลาลุ่งใหญ่
ได้สิบไปอัน สี่สิบห้าอัน แล้วกำลังมัดเบ็ดได้อันเดียวกันแล้วมันเกาะมือเนอะ
ตัดตัดตัด
นี่มันเล่าลืมอยู่เนาะ
อ๋อเป็นหล่นแก๊สเป็นหล่นไฟก่อนมันเป็นคน
นี่แล้วล่ะ
ได้สิบอัน
ได้สิบอัน
ตรงนี้ต้นเหลาเบ็ดอีกสักมาสี่อัน
มือนี้มือหนึ่งได้แต่อันเล่าเบ็ดเนี่ยเนี่ยสองเท่าล้านคนเนี่ย
ย่อยนัก เป็นแฟนๆเบิ่งที่หาปลาน้ำนาน้ำห้วย
เหลือสามอัน อันนี้ได้สิบอันนะกัน
ครับมาเจอลองนับดูหนึ่ง
นี่ก็เฝ้าลุงเพิ่นหมดมือ
สาม สี่ห้า หก หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ สิบอัน
อันนั้นก็สิบเอ็ด นี่ก็สิบสอง
นั่นนั่นนั่นมืออีกเกาะมือละอันนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตะลุดลงเนี่ย
จะผสมกัน เอาไหมครับ
แล้วตึมลังหนึ่งแล้วสิบเอ็ดแล้ว ไอ้กันก็กำทางพี่กะไอ้กันก็กำทางพี่กะ
ก็มีเวลาว่าง มันจะเฮ็ดอันเนาะ ยามแล้วให้แล้วส่วนไปไหนใส่เบ็ดนี่
เออเนี่ยเนี่ย นี่แหละ เบ็ดก็อยู่ลุมหัน
เดี๋ยวจะพาไปร้านไปเซลน้องนี่เอา นั่งหนึ่ง
เดี๋ยวตึมลังหนึ่ง
แล้วบอกมีอันจุ่มเล่นๆเลยกะ
บ่มี ขี้ข้านให้จุ่ม
ไอ้ยัง อันนั้นอะไรยัง
ได้สิบห้าอันพอ
นี่ ครับผมมาหาเหยื่อ หาเหยื่อหาไส้เดือน
จับดีๆจับนิ่งๆวันนี้จะไปซาวเบ็ดกับล้าน เลยวันนี้จะมาขุดเหยื่อคือไส้เดือนมาขุดเหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนคือเหยื่อของเรา
นี่ครับใส่กับอบ ไป ขุดตรงนี้ ขุดจอบหนึ่งเจอ
เจอแล้ว
จอบหนึ่งเจอเลยไหนอะไส้เดือน
เราจะไปซาวเบ็ด ขุดไส้เดือนก่อน
ลองคนดูไส้เดือนเลย
เดี๋ยวขุดอีกทีก่อน
ขุดไปขุดมาเจอมันกุดจี
นี่เป็นหมดแล้ว เดือนเรา
อืม
ไหนอะ
ตัวในดิน
เดี๋ยวหาไส้เดือนก่อนเนอะ เราจะไปใส่เบ็ด เจอแล้ว
เจอละ ทำไมไส้เดือนเจอง่าย ดูหน่อยสิไส้เดือน อ้าวไม่เห็น นี่ไส้เดือนเป็นตัวแบบนี้อันนี้แสดงว่าตัวผู้นะ
อืม
น้องทุกคนครับ
อืม จำจับนิ่งๆกล้องไม่ต้องเดินไปเดินมาสิ เฉยๆสิ มันไม่ป้าบอลไม่มาจับกล้องให้เลย ไหน
ก็เพราะว่าจับกล้องเก่งได้ตัวผู้อีกละตัวผู้ปลากินเยอะ
เดี๋ยวเราจะไปใส่เบ็ดกัน
ยังไม่บอกนะครับว่าที่ไหน ผมไม่บอกหรอก เพราะมันไม่แฮปปิ้ง แป๊บเดียวเจอสองรวด
เยอะแล้ว
เฮ้ยนั่นน่ะขาดขาดหัวขาด
ไม่เป็นไร
โอ้ย
ยุงก็เยอะแล้ว
เรามีเบ็ดเยอะนี่
อืม หาเยอะๆหน่อย
เบ็ดมีตั้งสิบห้าสิบหก จบ ตรงนั้นตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนั้น โอ้โหไส้เดือนแป๊บเดียวก็เจอ แต่สมัยนี้หายาก
หายาก
สมัยก่อนหาโคตรง่ายขุดจอบหนึ่งเจอขุดจอบหนึ่งเจอ น่าลงคนครับ อันนี้ก็คือสวนแม่รีดูเหมือนว่าจะมีต้นมะละกอเยอะ นี่ค่ะ
ตัวฮอตเซีย
สวนมิสเตอร์ฮอสเซีย เรามาขุดกันที่นี่มีเยอะ
ปิดไว้ก่อน อ๋อมื้อแรกนี้ก็จิมาเซอร์เบต ในสระหิมนานี่
ปลาเริ่มมา
จะได้ฮุบได้ฮุบหมูใส่
น้ำสะนี่ น้ำสะนี่
เราเบ็ดไว้ก็บ่ได้มาใส่
นี่เฝ้าหมดมือนี่ยักใส่เบ็ดนี่ มัดมือสูบน้ำมังหุงกระซอย
เจ้าของสระก็อยู่นี่แหละอืม
ไอ้เจ้าของสะเพิ่นสะติดหนาหน้าติดกัน เพิ่นปลูกมังหุงนี่ กำลังปลูกเนาะทีเนาะ ได้จักมือแล้วนี่
ต้องใส่และก่อนสร้างสร้าง
ปล่อยมันเสียบอันนึงเลยว่าซ่อนมันว่า เสียบเหยื่อ ไส้เดือนกันระวังเกาะตานะ
อืมมันก็ได้เจ็บว่าหน่ะมาสร้าง ขมได้เบ็ด
ต้องหักครึ่งก่อน
เอาเหยื่อเดือนเสียบ
วิธีการเสียบเหยื่อนี่ก็คือไส้เดือน
อ๋อปักทางก้น ทะลุทะลุขึ้นมา
ที่กระเดือนนั่นน่ะ
มัดมัดมัด จับหนึ่ง
ไทยลุมเห็นแต่บางคนยีเขี้ยวนะยีเขี้ยวตลอด <laughs> กัน
เนี่ย
ม้วนตัวเลย
ม้วนตัวแบบนี้เลยเสียบม้วนๆไอ้กันลอกมึงดู
อ่า มาเบิ่งบัดเวลาที่ปัก
ม้วนทำมาได้
เอ๊ะก็ค่อยไปปักใหญ่ๆไม่เสียบไล่อันกันไหม
ปลา โอ้ยเฮ็ดกรรม
น่ะ อ๋อ
ใส่น้องปลา
วิธีปักเบ็ด
โอ้นี่ก็เบ็ดเข้าอยู่นี่นี่
อือ
เบ็ดขาด พอทบ
ปักเบ็ดหันได้หนึ่งลังละ
นี่เราจะมาติดตามชมผลงานว่าได้ปลาบ่ได้ปลา
น้ำสะ มืออื่นจะมายามมายามแต่เช้า เสียบนี่
ไม่ได้ข้ามแก้มเลย
ได้ร้อยเจ็ดสิบบาทมื้อนี้นะ
คนปักด้วยเลย
เสียบเอาไอ้กันเฮียนเอาเจ้า
เหียนละเวลา
ทำมาได้อะ
ได้บ่ต้องทำ
เออไอ้กันกระมวนมวนใส่เหมือนลุงคนนั่นกา
ก็ทำมาได้ มันแย่เข้ามาได้
อ่ะฝึกเอา
เรื่องมึงคอยุงครบว่า
เอะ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 ขึ้นเลย
ระวังเบ็ดปักมือ
เอะเอะเอะม้วนม้วนม้วน
เออม้วนม้วนแล้วก็เน็บใส่ เออสั่นแหละแล้วก็ม้วนอีก ประตูม้วนมันแน่นเกินค่ะ
นี่น่ะ ซุปซ้ำหงนี่น่ะ อยู่ซะส่วนหัว น่ะโอ้สำหัวกำลังจะแม่น
นั่นแน่ ทุกคนก็มาเสียบเต็มละ
แห่ได้ละ
ปลาซุปมะฮุงหมดปีบ่พอละ
มาคั่วนี่
ไอ้กันมาใส่ทางพี่มากันบนหันลุงคนใส่ละไอ้กันใส่ทางพี่ ไปเลย
เออจะหั่นแหละบอล ง่าย โอ้เสิร์ฟได้ละกัน คนคนมาได้ตกน้ำลึก
ไปจีตกน้ำมันลึกมันลึก
จมเลย
นี่นี่ลุงคนลงไปใส่
ลึกนี่เดี๋ยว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 
หั่นหั่นหั่นนำเข้าเกิบลุงคนหั่น มันเป็นตะฟัง
แค่มันไว้เนาะ
อืม ไอ้กันให้ลุงคนคนปักหันกัน
กำลังจมอยู่
เราไปจอมยัง มันอยากจะมากินคนอยู่เต็มนี่
ปักแม่ งวกไปปักหันแม่เจ้าก็เลี้ยวไปปักหันแม่
มามาให้
บางคนอีปักบนอื่น
มาให้
โอ้อุตส่าห์ปลาเกือบกิน
ว่ะ
โอ้ มาที่จะมากิน
เสียบเหยื่อก็บ่เป็นลุงคนแป้งตึม
มาค้ำไกด์มาเนี่ย มาลักป่าเจ้าของที่อยู่อยู่ต้องสักอยู่นี่ ป่ายังอีกกินหมูเออ ปล่อยป่าได้ที
เอาลงนี่แม่เอาลงข้างนี่แม่คน มาทางพี่แม่
อ้าวในการพุ่งซ่อมน่ะ
ปลากับกินละเมื่อกี้ป้าวอน
มุนปัก นี่อยู่นี่ลังหนึ่งโอ้ ลูกคนตกน้ำ <laughs> ตกตะฟัง ลงไปข้างหนึ่ง <laughs> สหันลังหนึ่ง
ทำทำไมไปตกฝั่งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวฟังนั้นก็ตกไปนี่เนาะปักไว้นี่ลังหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นจะมายามแต่เช้า
มีปลาทับทิม เมื่อกี้ปลาเกือบกินนะ
เหรอเมื่อกี้ปักก็กินแล้วอือหือมาเร็วจังเลยมื้อตื่นแต่เช้าเนาะมาพร้อมลุงคนเนอะว่าพูดลุงคนไปใส่ขึ้นมา
ฮะ เมื่อกี้กำลังสอนอยู่
เดี๋ยวรอบพระนี่ก็จะมายาม
สรอบนี้มื้ออื่นจะมายาม
เมื่อกี้ปลาเกือบกินอ่ะ เพราะว่าเสียงดังปลากิน
เลอ เลือดจากร่างคน
เจ๊จอย
สิบเหยื่อทำไม ขนาดใส่บนองค์ลงเนี่ยสันนะค่อยว่านะ
เงี้ยวกวนเข้า
ใส่เฮลไปดีดมือนะกัน
ทำไมต้องใส่เงี้ยวตัว
ใส่เอานกวะ
นี่อันนี้ก็แผล
บรุษแท้เถอะเฮ้ย
ป้าวอนมาดูนี่แผล
ครับ
สีชมพูเลยมันยังบนุ่มเลยเออมันยังแก่
ไปเย็บน้ำอันนั้นหมดแล้วนะกัน ไปเย็บห้องน้ำเดี๋ยวน้ำบ่ไหลออกละ
มาซาเบ็ดมาแรง
บางคนเสียบเนื้อ
อืม ก็ใครลูกส่วนมากับโลซาเบ็ด
ลูกส่วนมังหุงมา ใส่เบ็ด
ตามไทยบ้านนอกของนี้ผมยังเฮ็ดกับซาเบ็ดซะข้อไป
นี่เฝ้าหมดมือจำคำนี่จักมาใส่เบ็ดนี่ บืนตื่นแต่เช้าห้องลุงคนมายาม
บัดนี้พอซาเบ็ดเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อ
ไม่รู้ว่าเขาจะขโมยไปหรือยัง
เออเช้านี้จะมายามเบ็ดมากับไอ้กันเนี่ย
ตอนแรกเกิดตีหนึ่งตอนที่สองตื่นตีสองตอนที่สามตื่นตีสามตอนที่สี่ตื่นตีห้า
อืม เบิ่งดู ปลากินเบ็ด
เนี่ย
โอ้โห ไม่กินเลยหนึ่งหลังไม่มีถูกเลย
หนึ่งหลังไม่มี อีกหนึ่งหลัง
นี่อีกอีกหลังอยู่ไหนทางนี้ ติดไหม
ยิง
ฮะ
อืม
โอ้โห อ่า โอ้ตัวโตด้วยนี่แน่
มามามา
โอ้โหพี่กันได้ปลาแล้วเนี่ย
เย
ปลาดุกตัวโตแล้ว
้
ตั้งลง ตั้งลงนี่ก่อนเอาตั้งลงก่อน แหน่ได้ปลาแล้ว
ระวังปลาดุกปักมือ โอ้โหตาบอดด้วย
เป็นเบ็ดเนาะตัวเขาเกี่ยว นี่คือคือปลา
แป๊บ ดุก
ปลาดุก
เฮ้ยอันนี้ปลาดุกน้ำโขงนี่นะ
นะ
เออดูท้องกับสีขาวๆ
โอเค
ดูแป๊บเดียวก็รู้
เดี๋ยวก่อน
เรามาได้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งแล้ว
ทางนี้ดูอะไรกินเนี่ยดูเบ็ดดิ่งไปในน้ำเลยดูสิ พอได้ปลามาเนาะอืม มันได้ตัวเดียวปลาดุก เรามาปล่อยข้างไว้ในโอ่งพี่กันถอกหน่อยอะ มันก็ได้ตัวหนึ่งเลย
สองตัว
อ่า ข้างไปทำอาหาร แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเย็นจะไปติดตามบอลใหม่เนาะ
เฮ้ยติดตามตรงไหนอะลุงคุณ
อืม โอเค เอาบายบายกันเร็ว
บายบาย
อ่าลุงมิสเตอร์ฮอสเตียนะครับ เที่ยวสะใจกับครัวลาวสะใจ ไปเก็บเบ็ดก่อนเนาะเก็บเบ็ดก่อนเพราะเบ็ดขาดไปหลายหลัง อ่า
กลัวพึ่ง ต้องกลัว
โอเคเก็บเลย เอาเลย อืม โอ้โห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 ไม่เข้าไม่เข้า ปล่อย อ่าฮะเก็บไปไว้หลังบ้านนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับที่ใหม่ โอเคสบายดี